ไง นี่หลุม เห็นหลุมไหมน้อง นี่เพิ่งระเบิดไป โอ้โห ไอ้เหี้ย มึงจะบอกกูทำไมแล้ว มึงก็วิ่งไปสิ เออ มันจะลังระเบิดตามใต้สะพาน ตามท่อน้ำ มันอาจจะไม่โดนคันเรา ไปโดนคันหลัง ไอ้เหี้ย โชเฟอร์ แม่ง ชีวิตมึงนะ เล่าให้เราฟังอีก บอกต้องวิ่งให้เร็วที่สุด ห้ามวิ่งช้า แต่กำนันเพื่อนอ่ะ มันเป็นเจ้าพ่อจริง กำนันเพื่อนตัวเล็กๆ มันเหมือนว่าผีอะ
อ๋อ
ออกดึกๆ
เขาทุบอะเนาะ
ดึกๆ อะ มาโหยหวนให้เราได้ยิน
มันยิงเสร็จมันก็เข้าป่ากัน
คือมันยิงเสร็จมันเข้าขึ้นเขา
ใช่
แล้วมันจะไม่มีใครกล้าตามกูหรอก
ไปก็โดนดิ
ใช่
เป็นแค่
ใช่
เลยมา ไปชาวบ้านแตกตื่นกันมา ผมยาวไปหลวงพี่
ชอบนะ มันเป็นฝั่งอันดามันก็ดีไปหมด ฝั่งอ่าวไทยไม่เคยเลย ทรัพยากรใช่ ใช่ มองหาที่ขี่ก่อนแล้ว
มีแน่นอน มีให้เสียตังค์แน่นอน
ยอมปล่อยให้มัน แต่มันไม่ค่อยดีเลย
มันไปช้ำอ่ะ
ถ้อยเล็ก ถ้อยเล็ก ให้คุยมันหน่อยไหม เราอยู่ไหมสามคน จ้องจ้องอยู่แบบ มันก็ต้องคิดแหละ
มันก็คำนวณเหมือนเราแหละ
เออ มันก็ต้องมี เราก็ต้องมีอ่ะ เราคิดว่างั้นอ่ะ ไม่งั้นแม่งจะกล้า
มีแค่ตรงนี้
มันงอกออกมาเนี่ย
นี่หอเท่านั้นเลย นี่เพิ่งงอกขึ้นมา นี่เพิ่งงอกขึ้นมา
นั่นเนี่ยไปเป็นเกาะไป
นี่ นี่ ลงเรือที่ตรงนี้ ไปไร่ลี
แล้วพอไปลงปุ๊บ
แล้วทีนี้ไอ้ลง